สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บดอกกระเทียมมื้อนี้ สิเอาแต่ดอกมัน พาลูกชายมาย่าง เดี๋ยวแม่ก็สิมาเก็บดอกกระเทียม แล้วย่างไปเอาในๆ มันดีใจหลายนะ มา หลายคัก มีแต่ป่ากระเทียม มีแต่ต้นกระเทียม เอาในๆ เลย เอาในๆ <laughs> เอานี่ละวะ นั่งเอาอยู่ นี่ก็หลายคักแล้ว สกายดูดสมอ โอ้ย เบิ่งดู ดูดขามหัวแม่ หมาเอ้ย มา มันก็บ่ถนัดเด้เนาะ มือหนึ่งเก็บ มือหนึ่งถ่ายกล้องเนี่ย มันก็บ่ถนัดเนาะ โอ้ย เก็บไปเก็บมาก็สิขี้คร้านเด้มัน อันใดได้พอกำอยู่ ก็สิขี้คร้านแล้ว บ่หลายดอกเนาะ เอาพอไปได้กิน พอได้มาซุมื้ออยู่ มันก็อยู่ใกล้บ้านเด้ ก็พาลูกชายมาเล่นเด้ พาหมามาย่าง เอ้ย มันสิบ่รุ่นนั้น ตัดขึ้นมาเลย ค่อยมาเลือกเอาแต่ใบมัน เลือกเอาแต่ดอกมันบ่เนาะ งามบ่พี่น้อง สิเอาไปลวก แต่ละเหง้านี่ได้เป็นกำเลยเด้ แต่ก็บ่ได้เก็บเบิดก็ว่าเหง้าหนึ่งนะ ไป กะย่างจักหน่อยนะ มันยังคือมาเก็บ เพราะว่าสินั่งเก็บอย่างเดียวเนาะ ย่างจักหน่อย ย่างหาต้นถืกใจ จักสินั่งลงหม่องใด เอ้า นั่งลงหม่องนี้ละ แม่นต้นตอดวะนี่ หาตอดซั่นเด้อ มันต้นเดียวก็สิพอเลยบ่เนี่ย ช่วยล่ะ มือก็ใกล้เซาแล้วล่ะพี่น้อง แต่อาทิตย์หน้าก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานอยู่ อาทิตย์ต่อไป พักอีกจักอาทิตย์หนึ่งไปเฮ็ด ไปย่างอีกจักหน่อย หลายโพดเว้ย จักสิเอาจั่งใดเนาะ ต้นนี้ ป้ายาก็จักสิมายามใด ไปเที่ยว ก็เลยได้เข้าแต่ป่าผู้เดียว เข้าป่ากับหมู่ นางไปเที่ยวทางใดบุ นางหยุดงานหลายมื้อนางก็เลยไปเที่ยวบ่ ป้ายา ไปบ้านพี่น้องนางทางใดบุ กว้างไกลทางใดบุ ลวกกินกับน้ำพริกกะปินี่ โอ้ย ดึงหูออกก็บ่ออก แซ่บ เอา ใจเย็นลูก ใจเย็น โอ้ย เบิ่ง เบิ่งมัน ว่ามันสิเหยียบหัวแม่ ใบมันต้น ไป ย่างจักหน่อย หาต้นถูกใจ คือจั่งมีฮอยคนมากลนมันนี่บ่ ฮอยคนมากลน คนเอาไปปลูกบ่ พ่อแดว พ่อแดว พ่อแดวบอกว่าเอาไปปลูกเมืองไทยแน่เด้อซั่น มันสิพากันเปียกเด้อพ่อกับลูก เล่นน้ำนะ เงาหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้แหละ ไปย่างจักหน่อย คันมาย่างมันก็บ่คือมาป่าเนาะ ย่างหาเงาถูกใจ ไปย่างต่อ อาตอง มาแล้ว แผนกก่อกวนมาแล้ว พากันไปทางใดวะ นี่มันจะมากวนแม่ Oui. Ouais, j'arrive. สิเอาขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องว่าได้หลายส่ำใดแล้วนะ ส่ำนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ ก็สิย่างไปทางพุ้นก็สิเก็บอีกจักหน่อย ถ้ามัน โอ้ เงานี่คืองามแท้ แต่ดอกมันสิลุกขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวเอาเงานี่ก่อน ฉันต้องออกไป เฮ็ดคือเพื่อนสาวบ่ตัดขึ้นมาเบิดแล้วก็มาซัดใบมันออก สิเอาไปผัดใส่อันนั่นแหม ไส้กรอก ฮอทดอกเห็นไหม ให้คุณผัวตอนเย็น เนี่ย สวยๆ เลยค่ะ มองเลยพอแล้วล่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อค่ะ เก็บแล้ว หลายหลาย ไปสิมาเก็บ มาเก็บเด้อพุ่น กว้างใหญ่ไพศาล มีแต่อันเดียว ป่านี่บ่ไกลบ้านขวัญเด้อ ใกล้ๆ นึง ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ